Escape Unlock คืออะไรอ่ะ คือเราหลบหนีจากไอตัวเด็กเต้าได้แล้วเหรอ อืม อันนี้คืออะไรอะประตูใหม่เหรอ กระต่ายตาเขียวด้วยโอ้โห เข้าไปมีอะไรปะ อืม นี่จดหมายอะไรน่ะ จดหมายเก็บไม่ได้ เฮ้ย มีลูกศร กดลิฟต์ดิ อืม คืออะไร คือเราจะขึ้นลิฟต์หนีไอ้ไอ้เต้าตัวมั้ยตัวเล็กๆกันนะ เปิดมา จ๊ะเอ๋ Nope. โถเอ้ยนึกว่ามันดักหน้ากูละ แต่ประตูนี้ไม่มีอะไร แล้วไงอ่ะ อ๋อ เข้าแล้วกดปุ่ม ตึ๊บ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  อืม กดอะไรไม่ได้เลยอะคืออะไร คือรอเฉยๆเหรอ เอา เฮ้ยเฮ้ย นี่เป็นไรเนี่ยฮะ กูว่าแล้วใช้กูออกจากดีๆไม่ได้หรอกเนี่ย เกมเนี่ยน่ะ ไฟช็อตแล้วนะดูดิ ฮ่าฮ่า เปิดมาจะเอ๋แล้วเนี่ย อืม ยังก่อน ยังก่อน อืม ตรงนี้ไม่มี เฮ้ย ใครเอาโซ่มาล็อก อืม เอา มึง มึงจะขโมยอย่างนี้ไม่ได้นะ อ้าว แล้วไปยังไงอ่ะ คือต้องกลับไปเอากุญแจเหรอ แล้วดูมันนั่งยิ้มดิ อันนี้มีกุญแจปะไม่มีหรอก อยู่ที่มือเด็กเนี่ย มึงแกกูต้องสแคปแผ่นนะ อย่ากูต้องสวมวิญญาณดีเจตอนนี้นะ ไอ้หนู ขอกุญแจคืนเถอะ ไอ้หนู ไปนั่งก่อน ฮึบ <laughs> คามุยได้ยังไงเนี่ย อันนี้กระดาษอะไรวะเนี่ย เก็บไว้ก่อนแล้วกัน อยู่ในนี้หรือเปล่า ไอ้อืมไปนั่งอะไรตรงนู้นไอ้หนู หยุดนิ่งๆได้ไหมเนี่ย เอ้ย
ทุกคนครับเราก็จะทำการจุดแล้วก็ยิงไปเลยนะฮะ
แตงโม ดูกูแตงโมฟาดแม่งเลยเนี่ย อื้อ มึงจะไปไหนเนี่ย ฮะ ฮ่าฮ่า แล้วกูต้องทำอะไรต่อวะเนี่ย ฮึบอ๋อ แล้วนี่มันไม่ใช่โน้ตเพลงเหรอ คืออะไรวะเนี่ยเนี่ยน่ะ ไปทิ้งไว้ตรงนี้แหละ มึงมาเนียนเป็นโน้ตเพลงได้ยังไงวะ ขาดอีกสองชิ้นใช่ไหม อยู่ในถังชักโครกเปล่า โน้ตเพลงอะไรไปอยู่ถังชักโครกวะ อืม ข้างบนเปิดไม่ได้ ทีวีก็ไม่มี มันไปอยู่ไหนวะเนี่ยอ่าฮะ
A few moments later.
รวบรวมโน้ตแล้วทำอะไรเนี่ย ฮะ บอกว่าเราจะดีดเปียโน มึงจบแล้วถ้ามึงได้ยินเพลงเนี่ย ไปไอ้หนูเอ็งไปไม่ถึงความจริงแล้ว <laughs> ทุบหน้าตาดิ เอ้าหายไปแล้วไปกดปุ่ม <laughs> กูไม่ได้หยิบกระดาษเลยมันติดไม้ติดมือไปได้ไงเนี่ย โอ้ แล้วฟังเสียงดนตรีดิ โอ้ <laughs> แล้วฟังเสียงมันดีเสียงมันยังหลอนเลยอ่ะโอ้โห แต่ไม่ต้องห่วงหรอกแต่ผมจะใส่ sound effect น่ารักน่ารักให้แล้วกัน <laughs> แบบไอ้เหี้ยคนดูตลกแต่คนเล่นจะร้องไห้เนี่ย เฮ้ย แผ่นเนาะได้เวลา scrap แผ่นแล้วดิ <laughs> ไปดูกลับมาเป็นดีเจแล้ว อยากจะเอามึงอย่าเอาควันมา jump scare กูได้ไหมเนี่ยอ่าฮะ เดี๋ยว วางไว้ ฟึบเปิดไป อืมชอบฟังดนตรีนี่เองโอ้โหไม่บอกกันดีๆ แล้วทำไงต่อ ขโมยมาหน้าด้านๆเลย ไหนไอ้หนูเอากุญแจมาดิ <laughs> ชอบได้จริงๆไอ้หนู ไปแล้วเราไงไปไขประตูที่ล็อกอยู่ ปึ๊บอืม อืมอันนี้อะไรไฟฟ้าไม่พอ ไปเข้าห้องนี้ มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแค่ไปเปิดไฟฟ้า
Nope.
มันต้องมีอะไรโผล่มาแน่ๆเลยนะ เกมมันไม่เคยง่ายขนาดเนี้ยอ๋อฮะ อืมเปิดไป โอเคไม่มีอะไร อ่าไฟฟ้าอยู่นี่ ปึ๊บ อืม เอ้ยเดี๋ยว <laughs> สี่สามเหรอรหัสไปไหนวะเนี่ย จำไว้ก่อนสี่สาม อันนี้ฟิลอันนี้ฟิลสีฟ้า เดี๋ยวแล้วมันเอาใส่อะไรอ่ะ อันนี้อันนี้สีฟ้าสีชมพูฟ้าสีชมพูคืออะไรวะ อ๋ออันนี้สีชมพู สีฟ้าต้องอยู่อยู่ฝั่งดิ อ่าใช่เด้อโอเค เก็บแมวก่อน แล้วก็อีกสีฟ้าไปใส่อีกอัน ตึ๊บอืม หรือเหลือก็หาสีชมพูรีรีอะไรวะ <laughs> โอ้โหพูดปุ๊บเจ็บปั๊บเลยเนี่ย แล้วก็ไปใส่ใช่ไหม ปิดทำไมวะนี่ แล้วไง แล้ว ไอ้หนู <laughs> ไอ้ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ รหัสทั้งหมดมันสี่สามใช่ปะไอ้สองตัวเรายังไม่รู้อะทำไงใส่มั่วเลยกัน What?
กูกะว่าจะตัดเป็นมุกแล้วตัดแล้วใส่มุกแล้วตัดใส่แบบเอฟฟงเอฟเฟกต์เป็นมุกซะหน่อย <laughs> มันผ่านได้ยังไงวะ ไปเองอะลงไปงั้นน่ะ กูไม่คิดว่ารหัสมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย เป็นไงแล้วก็เอามาใส่ใช่ไหม จืดๆอ่าเรียบร้อย
Yeah,
ไอ้หนู <laughs> กูว่าต้องมีแบบอะไรมาสักอย่างแน่เลยเฮียมันสยองขึ้นเรื่อยๆนะ เฮ้ยมันมีตัวอะไรบ้างวะ อย่าออกไป หรือว่าเราต้องตามไอ้หนูนี้ไปวะ เมื่อกี้ทางมีให้เลือกด้วย นี่ไงลิฟต์ อืม ไอ้หนูเอ็งจะทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ <laughs> กูไปก่อนแล้วกันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกุญแจ เฮ้ยกุญแจกุญแจกุญแจอยู่ไหนเฮ้ยก้มก้ม อ้าวอ้าวกุญแจ ค่อยๆเล่นโอ้ค่อยๆเล่นมันไม่มีอะไรน่ากลัวเดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์น่ารักน่ารักเอา ค่อยๆเล่นอย่ากดดันอย่ากดดันตัวเอง ไปไปไข เออ ค่อยๆเล่นโอ้ค่อยๆเล่น ไปกูต้องทำอะไรอย่างนี้เลยวะ เฮ้ย เดี๋ยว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 สีเขียว หยิบขึ้นมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิด อะไรอันหนึ่งวะสามเหลี่ยมปะ เฮ้ย กูตายไอ้เหี้ยมาแล้วกูตายกูตาย ไม่มีอะไรกดดันไม่มีอะไรกดดันเกมนี้ไม่เกมน่ารักอยู่แล้วเกมครอบครัว เกมครอบครัวอยู่แล้วไม่มีอะไรกดดัน ไม่มีอะไรกดดัน
สวัสดีครับ
ไปเอ้ย มันยังไม่จบอีก กูอยากเลิกแล้วอ่ะ ถ้ากูไปวิ่งหนีตัวเมื่อกี้อีกทีกูไม่เอาอะนะ โอ้รู้ป่าวว่าผมกว่าผมจะอัดผ่านนี่ผมอัดเป็นสิบนาทีนะไอช็อตเมื่อกี้น่ะ โอ้โห เออ โอ้โหแล้วแล้วทำไมดนตรีมันหวานแหววจังวะ เดี๋ยวเปิดไปดีละอย่าไปปิดเลย สร้างบรรยากาศให้คนเล่นหน่อย กุญแจสีม่วง ไอ้สีชมพูนี่วะ แล้วมันเอาไปทำอะไรวะ ห้องนี้เหมือนเดิม เอ้ยแต่บ้านมันไม่เหมือนเดิมวะ บ้านมันอะไรแปลกๆวะ อืม เข้าไปเปิดไปได้เปิดไปได้อ่าใช้กุญแจชมพูโอเคกลับไปเอาแป๊บ ปึ๊บ <laughs> เฮ้ย อืม เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น จะใส่ sound effect หลอนมาได้ไหมเนี่ยกูเกลียดมากเลยเนี่ย อืมมันนั่งอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้โห ไป ไปด้วยมึงไปกับกูด้วยปะ ไปด้วยกันเปล่า อืมอันนี้คืออะไรเนี่ย <laughs> มึงเล่นตลกอะไรกับกูเนี่ยฮะอย่านะอย่านะกูหันหลังให้ด้วย เฮ้ย ห้องนี้มีอะไรวะ โอเคเข้าไป มันไปได้ประตูเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ดูเลย เอ้ยเอ้ยอย่ามองทีวีอย่ามองอย่ามองครับอย่ามองผมหล่อเกินอย่ามอง เอ้ยอย่ามองอย่ามองผมอย่ามองผมเอ้ยเดี๋ยวเราหันหน้าทางนี้ เฮ้ยทำไมทีวีเอ้ยมึงมาหันตามกูได้ไงเนี่ยอย่ามองครับอย่ามองผมอย่ามอง โอ้วางดักอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ได้ดอกไม่ไม่ได้แดกหรอก ไปไปเรื่อยๆเอ้ยอืมท่านแน่ ตูอยู่แค่เอื้อม เดี๋ยวทำไมมันล็อกอ่ะ อ๋ออ๋อมีประตูนี้ด้วยว่ะโถ กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย ฮะ ตอนแรกก็เลี้ยงเด็กอะตอนนี้มันไม่ใช่แล้วเนี่ย อืมหมดยัง เจ๊อืมเจ๊ เออไปน่าจะหมดแล้วล่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยสะดุ้งจริง อย่าทำอย่างนี้อีกนะ เฮ้ยอย่านะอย่าต้องวิ่งมาอีกรอบมึงเอา โอ้ยรอดแล้วกู ไปไอ้หนู ได้เวลาที่เองต้องลงไปละ แต่เปิดเพลงก่อน นาซิเพนยา ไปไอ้ดูเอลงไปเถอะนะ น่าจะผ่านแล้วมั้งเนี่ยเหมือนตอนจบมันเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรแล้วป่ะ พอแค่นี้กูก็จะอ้วกแล้ว อืม เอ้ยมีลิฟต์อยู่นี่ไง ห้องนี้เปิดไม่ได้ แม่ต้องหาไม่ครบเอ้ย เฮ้ยมัน มันยังไม่จบอ่ะ โอ้โหกะว่าจะเดินหาแมวแล้วเนี่ย ไปเลี้ยวซ้ายก่อนเลย รู้งานแล้วจังหวะนี้ อืมเลี้ยวขวาฟึบ <laughs> ตายจะบ่อยแล้วไปเปิดประตู มุดตายข้างล่างอึบ ไปรอดยัง แมวยังหาไม่ครบเลยนะ เอ้ย เดี๋ยว ไปอยู่มึงอยู่ด้วยกันทำอะไรเนี่ยฮะ แล้วประเด็นคือแมวหาไม่ครบแบบมันขาดไปอีกสองตัวเองมั้งนะ โอ้โห ให้มันเล่นใหม่อีกรอบเพื่อหากูก็ไม่หาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยกูไปเถอะ มึงก็ตามกูไปอย่างงี้ไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ย ทางออกแล้วปะเนี่ยเปิดตู้ <laughs> ไปใช้สมาธิเกมน่ารักเกมเกมน่ารักใส่ดนตรีน่ารักน่ารักไป มันไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ เกมดีเป็นเกมครอบครัว ไปเกมครอบครัว ผ่านแล้วปะ ผ่านเถอะกูขอร้องอ่ะ ถ้าไม่ผ่านกูไม่เล่นแล้ว จบพอที